สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีณาแจ้งสว่าง ทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ดิฉันนางสาววิภาดา ใจอารีย์ เป็นผู้อภิปรายคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tann Thanyakon ชัยทร เป็นผู้อภิปรายคนที่สองค่ะ
ดิฉันนางสาวสมฤดี กำบังภัย เป็นผู้อภิปรายคนที่สามค่ะ
ดิฉัน นางสาวชุติมา บัวงาม เป็นผู้อภิปรายคนที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทาริกา กำดิษฐ์ เป็นผู้อภิปรายคนที่ห้าค่ะ
จะพูดในหัวข้อเรื่องโควิด สิบเก้า ขอเชิญผู้อภิปรายคนที่หนึ่งพูดได้ค่ะ
ต้นกำเนิดของไวรัส ต้นตอของไวรัสน่าจะมาจากที่ไวรัสจากสัตว์ขนาดกลางมาสู่ผู้ป่วยรายแรกเท่าที่ทราบ การเริ่มจากอาการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม และไม่มีความเชื่อมโยงกับตลาดต้องสงสัยอยู่ในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน แต่ผู้ป่วยหลายรายอาจมีมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน หรือก่อนหน้านั้น มีอาการเก็บตัวอย่างจากสิ่งแวดล้อมในตลาดไปส่งตรวจพบเชื้อไวรัส และพบมากที่สุดในบริเวณที่ค้าขายสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ตลาดมีต้นตอกำเนิดของไวรัสหรืออาจมีบทบาทในการขยายตัวของโรคระบาดระยะเริ่มแรก อาการมีไข้ ไอ อ่อนเพลีย หายใจขัด ปวดข้อ ปวดหัว หนาวสั่น คลื่นไส้ คัดน้ำมูก ท้องเสีย ถ่ายเป็นเลือด และตาแดงอักเสบ
สรุปการอภิปรายของคนที่หนึ่งนะคะ ต้นกำเนิดของไวรัสนั้นมาจากสัตว์ระบาดมาสู่คน ผู้ป่วยรายแรกมีอาการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม และไม่มีความเชื่อมโยงกับตลาดในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน จะมีอาการเป็นไข้ ไอ ปวดหัว หายใจขัด เจ็บคอ และมีอาการท้องเสีย ขอเชิญผู้อภิปรายคนที่สองค่ะ
โรคโควิด สิบเก้า นี้ โดยหลักแล้วแพร่จากคนสู่คน ผ่านทางฝอยละอองจากจมูกหรือปาก ซึ่งขับออกมาเมื่อมีผู้ป่วยไอหรือจาม เรารับเชื้อได้จากการหายใจเอาฝอยละอองเข้าไปจากผู้ป่วย หรือจากการเอามือไปจับพื้นผิวที่มีฝอยละอองเหล่านั้น แล้วมาจับตามใบหน้า ระยะเวลานับจากการติดเชื้อมักแสดงอาการคือหลังระยะฟักตัว มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ วัน และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหก วัน เกิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเริ่มมีอาการภายใน สิบสี่ วัน การเพิ่มจำนวนไวรัสเกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจส่วนบนและในปอด มีงานวิจัยในช่วงแรก ระบุว่าการเพิ่มจำนวนของไวรัสได้ในระบบทางเดินอาหาร แต่การติดต่อโดยระบบทางเดินอาหารยังไม่เป็นที่ยืนยัน ช่วงพีคของการแพร่เชื้อน่าจะเกิดขึ้นในช่วงแรกที่แสดงอาการและลดลงหลังจากนั้น การแพร่เชื้อก่อนแสดงอาการอาจเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตาม หากไม่มีอาการ กลไกหลักในการขับไวรัสออกมาอาจจำกัดการแพร่เชื้อช่วงนั้นค่ะ
สรุปการอภิปรายของคนที่สองนะคะ การแพร่เชื้อจะแพร่จากคนสู่คน ผ่านอากาศ หรือจากการนำมือไปสัมผัสกับพื้นผิวที่มีเชื้อโรคและนำมาจับที่ใบหน้า ระยะเวลานับจากการติดเชื้อและการแสดงอาการ ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการภายใน สิบสี่ วัน จากการเพิ่มจำนวนของไวรัสเกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจส่วนบนและในปอด ขอเชิญผู้อภิปรายคนที่สามค่ะ
เหตุการณ์ระบาดเป็นวงกว้างเกิดขึ้นเมื่อคนหนึ่งคนแพร่เชื้อไวรัสไปสู่คนกลุ่มใหญ่ ผิดปกติ สถานการณ์ที่จะทวีความรุนแรงของการระบาดเป็นวงกว้างรวมถึงการชุมนุมขนาดใหญ่ ประชากรสูงอายุ ประชากรตั้งถิ่นฐาน การสัมผัสโรคจากต่างประเทศ ความหนาแน่นของเขตเมือง ระบบสาธารณสุขไม่เข้มแข็ง รัฐบาลขาดความโปร่งใส สื่อขาดเสรีภาพ
สรุปการอภิปรายของคนที่สามนะคะ เหตุการณ์ระบาดเป็นวงกว้าง เกิดเมื่อคนหนึ่งคนแพร่เชื้อไวรัสไปสู่คนกลุ่มใหญ่ รวมถึงการชุมนุมขนาดใหญ่ ประชากรสูงอายุ ประชากรไร้ถิ่นฐาน ความหนาแน่นของเขตเมือง และสื่อขาดเสรีภาพ ขอเชิญผู้อภิปรายคนที่สี่ค่ะ
ความเสี่ยงต่ำ งานวิจัยระบุว่าเด็กและคนวัยหนุ่มสาวติดเชื้อและแพร่เชื้อได้ อย่างไรก็ตาม เด็กมักจะไม่มีอาการรุนแรง ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงต่ออาการรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นตามอายุ และในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง และโรคมะเร็ง
สรุปการอภิปรายของคนที่สี่นะคะ กลุ่มเสี่ยงต่ำนั้นงานวิจัยระบุว่าเด็กและคนหนุ่มสาวสามารถแพร่เชื้อและติดเชื้อได้ เด็กมักจะไม่มีอาการรุนแรง ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงนั้น จะมีความเสี่ยงต่ออาการรุนแรงเพิ่มขึ้นตามอายุ และในผู้ที่มีโรคประจำตัว ขอเชิญผู้อภิปรายคนที่ห้าค่ะ
ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันจะมีสองระยะ หนึ่ง ระยะสั้น ภูมิคุ้มกันจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยอาจยังแพร่เชื้อได้ แม้มีอาการดีขึ้น สิ่งนี้มีนัยสำคัญต่อการควบคุม และในการจำหน่ายผู้ป่วย ผู้ป่วยบางรายยังคงต้องแยกกักตัวเองที่บ้าน สอง คือภูมิคุ้มกันระยะยาว ขณะนี้ยังไม่ปรากฏหลักฐานเพียงพอเกี่ยวกับประสิทธิภาพหรือระยะเวลาของภูมิคุ้มกันที่สร้างจากสารแอนติบอดีที่รับประกันเกี่ยวกับความเที่ยงตรงของสิ่งที่เรียกว่าพาสปอร์ตของภูมิคุ้มกัน ผู้คนอาจเข้าใจว่าตนที่มีภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อครั้งที่สอง ซึ่งอาจเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคระบาดต่อเนื่อง
สรุปการอภิปรายของคนที่ ห้า นะคะ ภูมิคุ้มกันในระยะสั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยอาจจะยังแพร่เชื้อได้ แม้มีอาการดีขึ้น ส่วนภูมิคุ้มกันในระยะยาวยังไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันที่สร้างจากสารแอนติบอดี พวกเราขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ